สวัสดีครับผม <coughs> โอ้ยเสียงตื่นแต่เช้าโพดกับว่าเช้าปานใดดอกหกโมงกว่าละ ใส่ไอ้รอบกบไว้ครับสิบสองหลัง ครั้งแรกเลยของปีนี้ คือบ่ มาเริ่มเบิ่ง กันเลย เวลามีบ่หลายครับ หลังแรกเป็นจั่งใด หลังแรกมีฮอยตีนปูครับผม นี่หลังแรกมีฮอยตีนปูคือกบบุนี่ นี่นี่ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่งใส่เฮ้ยเห็นดักเห็นดักเห็นดักเต้นแล้ว เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วอีหยัง ปลาไหลฮื้ออีหยัง เดี๋ยว มันโตอีหยังงูฮื้อปลาไหล หยุดวะ เดี๋ยวงูฮื้อปลาไหล งูบ่ ปลาไหลเก็ดห้าขวบเงยเข้าไปกับกบ โอ้ยหลังแรกหมานสองแต้มเลยครับ หลังแรกหมานสองแต้มจีได้บ่กบมี เข่งตุกอย่างไงมันก็ยังกินได้ โอ้ย กบแต้มหนึ่งปลาไหลเก็ดแต้มหนึ่งครับ เกี่ยวมันออกจังแต่ละบาททีเนี่ย โอ้ แล้วผมขอเก็บก่อนครับ กบใส่สวยอยู่ เอาครับผม เก็บเรียบร้อย งูก็ปล่อยไปเด้อครับไม่ได้ขาเด้อ รุ่นหลัง ที่สองครับ มีบ่ มีบ่ มีหอยบ่ บ่มีหอยเลย ทางนี้บ่มีหอยครับ เฮ้ยเห็นอีปู ปูเฮ้ยกบ โอ้มีมีมี มีปูสองตัวก็กบ เออ เอาเบิ่ง สัดสัดเบิ่ง กบ กบตัวงามครับผม ใส่สวยอยู่ ตัวหนึ่งก็ปูสองตัว โอ้สองแต้มแล้วหลังละตัวพอได้อยู่ นี่ครับผมไปลุ้น อีกหลังครับ มาครับผม หลังนี้ใส่ไว้ในหม่องเขาเกี่ยวเขาแล้ว ไปละ เสียบตาเที่ย นี่ละเฟียงสูงๆนี่ละ เอ๊ะมีหยังบ่ มีกบบ่ใส่ไว้สี่หลังพู้นเอ๊ะ ให้เขาเกี่ยวแล้วเนี่ยมันสิมีกบให้บ่ โอ้แห้ว แห้ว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 บ่มีกบ ปลายังเหลือเต็มอยู่ โอ้ พลาดแล้วนี่ใส่ไว้หลายพร้อม ไปตั้งสี่หลัง ได้ ถ้าบ่ถูกอีกนี่แปลว่าผิดพลาดอย่างคัก อีกหลังหนึ่งเนี่ย ใส่ โอ้แม่น บ่คือครับ หม้องเขา เกี่ยวข้าวเนี่ย บ่คือบ่คือพลาดเลย พลาดอีหลี โอ้ พลาดสองหลังอะเอ้า มันสิได้ให้จักโตบ่ เอ้า อืม ที่สามในนาครับ มันคือหมุนจั่งซี้ ไป โอ้ พลาดอีกบ่ มันคือหมุนแท้ โอ้โหพลาดสามหลัง สามหลังติดเลยพลาด นำไร่นาครับ เข้ารถเกี่ยวออกนี่ โอ้โห เสียเลย เบิดเลยเบิดเลยแบบเนี้ยขาดทุน ขาดทุนยับยับ พลาดได้จั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับ บ่ทรงบ่คือแล้วล่ะ สี่หลังเนี่ย รุ่นหลังที่สี่ครับผม พลาดทุกหลังบ่ สิพลาดทุกหลังบ่ มันพลาดสี่วะนี่แหมพลาด ยินบ่ บ่โตนบ่หยังพลาดอีกคือเก่า โอ้โหได้แต่บักหอยครับ ได้บักหอยมาหน่วยหนึ่ง โอ้ ขาดทุนยับเลยใส่ใน นาปลาข้าวบ่มีกบ ว้าย หลาย เซ็งเลย เกือบแม่นจุ่มไว้หกหลัง หกหลังสุดท้ายเกือบใส่ไว้นี่เบิด โอ้ ยามไปหกหลังแล้วครับเหลืออีกหกหลัง รอลุ้นอีกหกหลังจิ จิตามทุนทันบ่เนี่ย ขาดทุนไปสี่เหรอ ว่าตามทุนบ่ทันดอก โอ้โหสี่สองละตอนนี้ ยามไปแล้วหกหลัง สกอร์ตอนนี้สี่สองครับผมได้สอง ฟาวสี่ หลังนี้นี่ต้องมาก่อนสองอ่ะก็ยังจิตีตื้นขึ้นมาได้อ่ะ เอ๊ะ มีหอยบ่โอ้ยบ่มีหอยเลยบ่คุ้นเลยน้ำอ่ะ สองบ่ สองบ่ มีบ่เฮ้ยเฮ้ยเห็นดากเห็นดากเห็นดากตัวนึงเฮ้ย ดากสอง สองมาสองมาสองมาอีหลี นี่ โอเค ตีตื้นขึ้นมาครับผม หลังนี้เขาสอง ตกใจแล้วมีคนอยู่บ่ ว่องสะแหงเลยว่างหัน หลังนี้เขาสองครับผม ได้สี่แล้ว โอเคเก็บกบครับผม ขออนุญาตเก็บครับตัวงามเลยมีแต่กบรุ่นสวยๆเลยครับ ครับผม รุ่นต่อครับผม หลังนี้คือแนมไปโล่งโจ่งแท้ ว่ามันกลับมาขาดทุนเด็ดอุตส่าห์ตีตื้นขึ้นมา มา เป็นจั่งใดข้างศาลนะ มีบ่กบเฮ้ย อิหยัง โอ้โหข้างศาลขาดทุนครับผม โอ้ย ขาดทุนอุตส่าห์ได้มา สองวังหัน ตีตื้น กลับไปขาดทุนสี่อีกแล้ว เฮ้ย หลังละตอนนี้แปดหลังขาดทุนสี่ บ่ได้ครับ มาครับหลังที่เก้า เก้าหลังไปแล้ว ขาดทุนสี่ อู้หลังนี้น้ำแห้งยีกบไปเข้าบ่เนี่ย แห้งส่วนหลายบ่เข้า อู้ขาดทุนห้าติเนี่ย เอ้ยมีตัวหนึ่งโอ้โห น้ำแห้ง มีตัวหนึ่งเสยครับ โอ้มันจะขาดทุน ยังขาดทุนสี่หลังอยู่ ขาดทุนสี่หลังคือเก่าครับ อ้อ แห้งเบิดกบอ่ะ น้ำลดวะนี่แหม่ โอ้ขี้เดียน อ่ะ ตัวหนึ่ง อ่ะ หลังต่อไปครับใกล้เบิดแล้ว เหลืออยู่สามหลัง โอ้เจ็ดโมงแล้วครับ ตะเวนขึ้นสูงละ แดดเปรี้ยงๆเลย มาครับ ลุ้นหลังนี้ติดต้นขามเนี่ย ได้จักตัว ส่องเข้าไปนิ่งเปี้ย อึ๊บอุ้ยต้นยังนะ เปิดมาเปิดมาเห็น เห็นดักเห็นหัว เห็นหัว โอ้ตัวเดียวตัวน้อยซ้ำ เออก็ยังดีกว่าขาดทุนครับ อ่า กบหน่อยมาอีกตัวหนึ่ง เหลืออีกสองหลังครับผม เออ อันนี้หลังร้องแล้วครับ สวยแล้ว หลังร้องสุดท้าย แต่ว่าเป็นหลังที่ใส่สุดท้ายเด้เนี่ยใส่หลังที่สองหลังแรกเอาไว้รุ่นสุดท้าย เพราะว่า มองหันเห็นกบหลาย หลังนี้เป็นยังไง มีกบบ่แถวนี้เฮ้ยเห็นตาเห็นตาบ่พลาดแล้วเห็นตาตากบบ่ตากบมันตาหยัง เห็นตาเห็นตานั่งตรงมุมทุกคน ลงไปมีอีกบ่ สองบ่ แล้วสองบ่ สองบ่ โอ้โหตัวเดียวหลอกบักยังไงมันเข้าตัวเดียวหาขวบเงย รอบเฮ็ดเองบ่แม่นน้อยๆบักอย่างยาว เข้าตัวเดียว แต่ก็ยังดีครับผม ว่าหลังนี้บ่ขาดทุนตอนนี้ยังสิบเอ็ดหลัง สิบเอ็ดได้เจ็ดขาดทุนสี่ ขาดทุนสี่หลังอยู่ตอนเนี้ย ขาดทุนสี่ สี่ต้องตามกบอีกห้าตัว ต้องไปรุ่นหลังนั่นน่ะถ้าห้าตัวก็คือ กลับมาอยู่ทุนครับบ่ได้กำไร ทำมาเป็นสิบสองตัว โอเคครับผมเก็บตัวนี้ มาครับผมฮอดหลังความหวัง หลัง ความหวังใส่ไว้หลังแรก เห็นเงียงไฟมานี่แถวนี้นี่เห็นตากบสี่ห้าตัวเลยเด้ครับ แต่กบตัวบ่ใหญ่มีเห็นตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่แค่ตัวเดียวที่เหลือมีแต่ตัวน้อยๆเป็นจั่งใด โอ้เสียงปลาแล่นแต่ว่ามีกบบ่ อือแม่นบ่นะแม่นตัวหนึ่ง แนมเห็นตัวเดียว แนมเห็นตัวเดียว แนมเห็นแค่ตัวเดียวกบหลายๆหายไปไสเบิด กบหลายๆหายไปไสเบิด หลังความหวัง โอ้โห กบบ่แม่นน้อยๆตัว เบิ่ง เข้าตัวเดียวซ้ำ กบบักอย่างหลายน่ะ <laughs> มันน้อยๆสี่ห้าตัวยังมามีแต่รุ่นนี้เลยครับสี่ห้าตัวรุ่นงามเติบอยู่ในรุ่น ก็มีบักตัวหนึ่งบักตัวใหญ่ ใหญ่เลยตัวนั้นนะครึ่งโลพู้นล่ะวะตัวนี้เว้าใหญ่อีหลีใหญ่ตัวนั้นนะ คันบ่แม่นเคียงหักอะ โอเคครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บกบก่อนแล้วเปิดไทยเบิ่งใน ของเห็นบ่บุ สรุปผลงานครับผมบ่ต้องไปสรุปอยู่บ้านหรอก สรุปมันอยู่นี่ล่ะ ติดออกบ่บ่ได้หาขาจักตัวเดะนี่ อ้าวหัวเลยกล้องเป็น กล้องมันตั้งบ่ เอาใหม่ นี่ สรุปผลงานครับผมกบเจ็ดตัว ใส่สวยๆนี่ปูสอง กบเจ็ดตัว ใส่ไปสิบสองหลังเอ๊ะเจ็ดหรือแปด แปดตัวเนาะ ขาดทุนแค่สี่แหม แปดตัวครับเพราะว่าหลังสุดท้ายถือตัวหนึ่งเหมือนกันนะ แปดตัวใส่ไปสิบสอง ขาดทุนสี่ครับผม ขาดทุนสี่หลัง โอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วครับ อาทิตย์หน้าก็ยังพอกันไหมถ้า มันเด้ คลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ลงเนาะครับ ไปแล้วครับผมกลับบ้าน สวัสดีครับ